สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้เดินทางมารีวิวขายบ้านพร้อมที่ดิน นะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านสวน นะครับ บ้านหนึ่งหลัง นะครับ พร้อมกับที่ดินเนื้อที่ สองร้อยแปดสิบแปด ตารางวา นะครับ ด้านหน้าก็จะติดกับถนน นะครับ เลียบคลองชลประทาน นะครับ อยู่ตำบล นะครับ อาโพนอำเภอ นะครับ บัวเชดจังหวัดสุรินทร์ บ้านหลังนี้นะครับอยู่ในชุมชนนะครับ เนี่ยมีบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆ แล้วก็เนี่ยมีไฟฟ้านะครับ เอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นบ้านสวน นะครับ เนื้อที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวา นะครับ เป็นบ้านน่าอยู่เลยนะครับ บรรยากาศเนี่ยโอ้โหร่มรื่นมากๆเลยทีเดียว นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับตำบลอาโพนอำเภอ นะครับบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ มีรั้ว นะครับ ด้านหน้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปด้านในนะครับ ซึ่งก็ขอบอกราคาขายเลยนะครับ ราคาโอ้โห ถือว่าขายถูกสุดๆเลยนะครับ บ้านหนึ่งหลังที่ดินเนื้อที่ สองร้อยแปดสิบแปด ตารางวา นะครับ ขายราคา นะครับ เจ็ดแสนสามหมื่น บาท เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือนะครับ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับ แล้วก็อภินันทนาการเลยนะครับ ฟรีค่าโอนนะโอ้โห นะเพราะฉะนั้นนี่สำหรับท่านใดที่มีความสนใจ นะครับ ซื้อบ้านพร้อมที่ดินแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ต้องกังวลค่าโอนเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เจ้าของเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะโอนให้นะครับ ฟรีค่าโอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนที่ผมจะพา นะครับ ทุกท่านเข้าไปสู่ด้านในนะครับ ไปดูพื้นที่ด้านในก็จะขอ พาทุกท่านนะครับ มาดูพื้นที่โดยรอบก่อนนะครับ ซึ่งก็ เป็นพื้นที่นะที่ดินทั้งหมดนี่สองร้อยแปดสิบแปด ตารางวานะครับ ซึ่ง ก็จะมีการถมดินแล้วประมาณ นะครับ ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ด้านล่าง นะครับ ซึ่งก็ ด้านล่างก็จะมีการเลี้ยงนะครับ เลี้ยงเกี่ยวกับสัตว์นะครับ เลี้ยงกิ้งโก่งนะกิ้งโก่ง ซึ่งจะคล้ายๆกับจิ้งหรีดนะครับ แต่ นะครับตัวนี้จะเลี้ยงง่ายกว่า แล้วก็ราคาดีกว่านะครับ เนี่ยก็เจ้าของบ้านนะครับ มีการเลี้ยง นะครับกิ้งโก่งนะครับเนี่ยผมจะให้ดูนะครับ ด้านหลัง ซึ่งก็เป็นอาชีพเสริมนะครับ เป็นอาชีพเสริม นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณสักสามเดือนนะครับ แล้วก็จะจับนะครับ จับแล้วก็ขาย นะครับ มีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับพื้นที่ด้านหลังนี่ก็ นะครับยาวมาด้านหลัง นะครับแล้วก็เจ้าของบ้านนี่ก็เคย นะครับเลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงหมูด้านหลังนะครับ ตอนหลังมาก็ นะครับมาเลี้ยงกิ้งโก่งแทนนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยด้านหลังพื้นที่ที่อยู่ข้างเคียงก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ตรงนี้บอกเลยครับว่านะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ น้ำไม่ท่วมอยู่ในพื้นที่ของ นะครับตำบลอาโพน นะครับอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนื้อที่สองร้อยแปดสิบเอ็ดตารางวา นะครับนี่คือพื้นที่ด้านหลังนะครับ ให้ท่านดูแบบฉบับเต็มเลยนะครับ จะได้ตัดสินใจง่าย นะครับบ้านพร้อมที่ดิน นะครับซึ่งก็มีสองห้องนอน สองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง นะครับบ้านก็ สร้างมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับห้าสิบแปดนะครับก็ยังไม่ถึงสิบปีนะครับก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นโรงเรือนของเลี้ยงหมู นะครับก็ยังไม่เก่านะครับสามารถที่จะมาพลิกแปลงดัดแปลง นะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นการปลูกพืชพืชผักสวนครัว นะครับ ก็ไม่ได้ปล่อยให้เนื้อที่ว่างนะครับก็ จะปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ก็อาจจะ เอาไว้สำหรับนะ เก็บกินเองในครอบครัวแล้วก็ถ้ามีเหลือก็จะแบ่งขายอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป นะครับดูพื้นที่ภายในบ้านนะครับว่า นะครับน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นบริบทพื้นที่ด้านหลังบ้านนะครับเนี่ยเป็นโรงเรือนนะครับสองโรงเรือนนะครับตรงนี้ นะครับโรงเรือนที่เลี้ยงหมูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรือนที่เลี้ยง นะครับกิ้งโก่งนะครับ เป็นพืชอ่าไม่ใช่เป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับ อ่าที่ เกษตรกรนิยมเลี้ยงกันนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับบริเวณรอบๆบ้าน ตรงนี้นะครับ บ้านสร้างเมื่อปีห้าแปดนะครับ ก็ยังไม่ถึงสิบปีนะครับบ้านยังใหม่อยู่เลยนะครับน่าสนใจมากเลยทีเดียว นะครับแล้วข้างๆก็จะมีกอไผ่ขนาดใหญ่ นะครับมาก็นั่งเล่นกันตรงนี้นะครับบรรยากาศเย็นมากๆเย็นสบาย นะครับเดี๋ยวผมจะพา ไปดูด้านในนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องครัว นะครับด้านหลังนะครับเนี่ยด้านหลัง เป็นด้านหลัง ผมขออนุญาตเข้าด้านหลังกันแล้วกันเนาะ <laughs> จะได้สะดวกสบายนะครับนี่ก็คือห้องโถง ที่เป็นห้องครัวนะครับโอ้โหอลังการงานสร้างเสียเหลือเกิน นะครับปูกระเบื้องขนาดใหญ่นะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับ เป็นพื้นที่ นะครับด้านหลังนะครับเป็นห้องครัวนะครับ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็มีเคาน์เตอร์นะครับเนี่ยเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะครับ มีเคาน์เตอร์ที่ล้างจงล้างจาน เรียบร้อยส่วนห้องน้ำก็จะมีสองห้อง นะครับมีการแยกห้องนะครับอันนี้ก็ เนี่ยห้องน้ำครับมีชักโครกชักโครกเรียบร้อย นะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็มาด้านนี้ก็จะเป็นห้อง นะครับห้องอาบน้ำนะครับห้องอาบน้ำ นะครับเนี่ยเป็นห้องอาบน้ำนะครับมีสุขภัณฑ์ นะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับ เป็นเป็นการแยกห้องนะครับเพื่อความสะดวก นะครับในการใช้บริการนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นห้องโถง นะครับ หรือว่าเป็นห้องครัวนั่นเองนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วพอเข้ามาด้านในนี่ก็จะเป็นห้องโถง นะครับก็จะตั้งโซฟาไว้ตรงกลางสองตัวนะครับ เนี่ยกระเบื้องก็ สิบสองคูณสิบสอง นะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับก็จะเป็นห้อง นะครับเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ตรงนี้ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ เนี่ย เคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ ครับพอมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป นะครับชมด้านบนนะครับ ซึ่งก็เป็นห้องนอนนะครับ เนี่ยตรงนี้ ก็จะไม่ได้มีการจัดฉากปรุงแต่งแต่อย่างใดนะครับ ก็คงจะรีวิวตามสภาพความเป็นจริง นะครับถ้าหลายท่านจะได้ตัดสินใจง่าย นะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็นเนี่ยตรงนี้นะครับ เป็นโรงรถ <laughs> สามารถจอดรถได้ประมาณทักสองคันนะครับและด้านหน้า นะครับพื้นที่ด้านหน้าก็ถือว่ายังกว้างอยู่เลยครับ เนี่ยพื้นที่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับ พื้นที่ด้านหน้า เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปด้านบนนะครับ เป็น บันไดนะครับ ฉลุด้วยลายไม้สวยงามนะครับ ไม้ที่แข็งแรง นะครับเนี่ย สภาพไม้เนี่ยโอ้ถือว่า บึกบึนเลยนะครับ <laughs> แข็งแรง นะครับ ส่วนหลังคาก็มุงด้วย นะครับ วัสดุมัสชีตนะครับ หรือว่าสันไทย นะครับคงทนถาวรนะครับ ตรงนี้อยู่แบบสบายใจเลยนะครับ เนี่ยด้านบนก็จะเป็นบันไดขึ้นมานะครับ มาด้านบนนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งเลยนะครับ ทุกอย่าง เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ เป็นพื้นด้านบนนะครับ เป็นชานด้านบนนะครับ มายืนตรงนี้ก็โอ้โหบรรยากาศเย็นสบายเหลือเกิน นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ เนี่ยด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นมีประตู มีประตูสองบานนะครับ เปิดมาก็เข้าไปด้านในนะครับ ห้องนอนก็จะมีสองห้องนอนนะครับเนี่ยห้องนอนที่หนึ่งตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ให้ท่านดูนะครับ นี่ครับห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้กว้างพอสมควรนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาห้องนอนห้องที่สอง นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยห้องนอนห้องที่สองตรงนี้นะครับ ห้องนอนห้องที่สองตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะห้องโถงด้านหน้านะครับ ก็ถือว่าใหญ่โตพอสมควรนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็สำหรับการเดินทางนะครับมาที่นี่ นะครับ ก็ ห่างจากสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลอาโพน นะครับอำเภอ บัวเชดนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาตรงนี้ก็ประมาณ สี่ กิโลเมตรนะครับ ห่างจากเขตเทศบาลอำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาตรงนี้ประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากวัดเขาศาลา นะครับซึ่งก็เป็นวัด เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะครับหลวง หลวงพ่อเยื้อนนะครับ วัดเขาศาลานะครับมาที่นี่ก็ประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจาก นะครับตลาดนะครับตลาดไทยกัมพูชา นะครับตลาดช่องจอมนะครับ ที่ ที่เดินทางมาถึงที่นี่นะครับก็ประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับ ห่างจากอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับมาตรงนี้ก็ยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับ เพราะว่าอำเภอบัวเชดกับ นะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษก็อยู่ติดกันนะครับ แล้วก็ เขตเทศบาลอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับมาที่นี่ก็ประมาณยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นบ้านหนึ่งหลังนะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง นะครับที่ดินสองร้อยแปดสิบแปดตารางวา นะครับราคาขาย เจ็ดแสนสามหมื่น บาท เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับฟรีค่าโอนโอ้โหน่าสนใจมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่มีความสนใจต้องการที่จะได้บ้านบ้านสวน นะครับบ้านพร้อมอยู่นะติดต่อมาได้ครับที่ผมก็ณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า นะครับศูนย์ เก้า สี่ นะครับ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับไปยังเจ้าของบ้านใจดีใจดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ นะครับช่วยติดตามให้กำลังใจกันตลอดเวลา นะครับต้องการขายบ้านขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์ติดต่อได้นะครับ ราคาให้บริการก็ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย วันนี้ขอบคุณมากขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ